ถึงเวลาที่ก้าวโค้งคืนบ้านดอกดังเดิม และเดินทางมาหอดห้องทำใหญ่น้องผู้หา ใจคะนิ่งผัวแพงทำบุญเดินตาหน่อย และป่านนี้สามีคอย โอ้ยและป่านนี้สามีคอย สินอนคอยเมียสิตา และสินสมุนน้อทอนเท้าบุญตาแก้วแม่ตามา โอ้ยเด้น้อ โอ้ยนา โอ้ยน้อ ละนา สั่งมันได้ล่าสินสิขาอ่อน ขึ้นหอดอายผัวแก้วแห่งตน อีกทั้งสินสมุนไพรกู้ม่านลูกเม คือสิคิดหอดเจ้ามันดักแก้วเลี้ยงหาพี่น้องเอ้ย พี่พายมณีจ๋า สินสมุนลูกหลาน สินสมุน พี่ไพมณี เอ คือเป็นมิดมิด นี่พวกเจ้า ไปตามหาผัวเลยในห้องเร็วๆบอกว่าเมียสุธิรักมาเลยเด้อเข้าใจบ้า เออเออ เจ็บปะ ไปถือศีลหลายมือหลายเป็นผัวก็สิคิดหอดเมียเป็นธรรมดา
ยับไปนี่ไหมคะก็ฉันกุย
อีหลวย
เม็ดยัง
มึงขึ้นมาหาแม่มึงติบ่
อ่า มั่มฉันพี่เนี่ยสวยฟังไปคะ
แม่นอย่างไรลูกหลาน
พาไพ่น่ะไปคะมานอนกับเด็ดแม่น่ะน่ะทั้งเมนทั้งสาบทั้งกุยไปคะ
อีหลีมาหน่อย
หยุด หุบปาก ยังมีอีกไปคะ
แม่นอย่างไรลูก
พาไพ่มานอนกับเด็ดแม่น่ะน่ะ ทั้งจอยทั้งเหี่ยวนมกับบะมี่ไปคะ
อีหลวย
หยุดหุบปากอีสัตว์
เปิดโอ้ยรวยมึงไม่ได้คือแกด่ากูกูจิตโตมึงได้รวย รวย มึงจื้อบ่ มึงจื้อกูตบปากแตกไปแล้วมึงอ่ะ เดี๋ยวไป ไปหาพวกลูกกูซอยเอาผุด